มาถึงเรื่องคอนเสิร์ตกันบ้างนะคะ ถึงไหนถึงกันของกันเดอะสตาร์นะคะ อันนี้ก็ถือเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเขาเลยล่ะ มีบรรยากาศให้ดูค่ะ
จัดเต็มสมความตั้งใจจริงๆค่ะสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของนักร้องเสียงนุ่มกันเดอะสตาร์ท่ามกลางแฟนคลับที่แห่ไปให้กำลังใจกันแน่นพารากอนฮอลล์จนต้องเพิ่มอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยหนุ่มกันก็ขนเพลงคุ้นหูของตัวเองมาเปิดเวทีกันจุใจ ทั้งระยะทำใจ เฮ้อและหวังดีประสงค์รัก ก่อนจะชวนพระเอกร่วมค่ายอย่างสนยุคส่งไพศาลมาทำเซอร์ไพรส์โชว์เปียโนสดๆให้ได้ฟังกันค่ะ จากนั้นนะคะหนุ่มกันก็ยังเชิญศิลปินแห่งชาติชรินทร์นันทนาครต้นฉบับเพลงเรือนแพมาร่วมโชว์เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้ไม่แพ้ศิลปินรุ่นหลานเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสาวมัดหมี่พิมพ์ดาวก็ขอมาโชว์ซึ้งเหมือนกันค่ะก่อนจะส่งต่อให้สาวเนอร์เสน่ห์เปาปาวลีมาร้องเพลงตามประสาคนสุพรรณบ้านเดียวกันค่ะ แต่ที่เรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับได้ไม่หยุดนะคะก็อยู่ที่สองหนุ่มริโตโน่ที่มาเติมเต็มความสนุกของคอนเสิร์ตในเพลง one two three four five I love you พร้อมปล่อยมุกกระจายแบบไม่มีใครยอมใครเลยล่ะค่ะ
นักร้องหน้ามนคนนี้เขาไม่ใช่นักร้องธรรมดาครับ ไม่ใช่นักร้องธรรมดาซุปตาใช่ไหมพี่ ครับเขาเป็นคนแคะที่ร้องเพลงได้
พี่ชายของผมครับ อย่างที่เป็นข่าวอยู่นี้นะฮะทำผู้หญิงท้องติดกันสามรายรวด
เลยผู้ชายน่ารักสามคนบนเวที